เก้าเก้าเก้า
ต่อติดตาม
เก้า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  ขออนุญาตสั้นๆ
อืม เก้าเก้า
เก้าเก้าเก้า
ครับสามตัวพอ
ต่อติดตาย คนคิดชื่อเรื่องนี้แบบสุดยอดมากนะชื่อ
ดึงมากเลยนะชื่อเรื่อง
ติดหูมากเนี่ยรู้สึกว่ามุมมองของการทำงานกับคนดูอย่างเรา หนังแนวเนี้ย ให้ความกลัวที่แตกต่างจากแนวแบบไล่ล่า slasher หรือแบบ Scream ยังไงฮะ
เรียกว่ามันคือ safe fear safe fear มันคือ ความกลัวที่เรายังปลอดภัยเออมันเหมือนกับเล่นรถไฟเหาะเรารู้ว่าโอเคปลอดภัยแต่แต่กลัวแต่ชอบเล่นมันเหมือนการจำลองการเสี่ยงตายของเราอะโดยที่เห็นเป็นภาพจำลองที่เขาถ่ายทอดมา
ครับ
เออเป็น safe fear แล้วเราเราก็ชอบมันอยู่ในความเครียดที่เราไม่ต้องเอาตัวเองไปไปเจอจริงๆว่ากูจะต้องตายอะ
ว้าว อา
แต่ถ้าเราอยู่ กับตัวละครนี้เป็นเหมือนโลตัวละครเลยเราเจอแบบเนี้ย เหมือนฉากการตายเรื่องอะเออมันว่าจะอะไรประมาณนี้เราเหมือนอะไรบางอย่างมันจะขึ้นมาในหัวแล้วคนเลยชอบ
เออ และตอนเด็กๆนะครับผมไม่ get ซีนนี้เลยจนกระทั่งเรามาดูอีกครั้งตอนโตเพราะซีนนี้คือซีนที่อธิบายถึงคอนเซปต์หนังเรื่องนี้คือ Pandora Box
Pandora Box คือกล่องที่ พระเจ้าให้กับผู้หญิงชื่อ Pandora แต่ว่าการให้กล่องครั้งนี้คือพระเจ้าบอกว่าห้ามเปิดบอกแค่นั้นคืออะไรก็ตามที่มันถูกสั่งมามนุษย์เรามักจะแหกกฎเออก็คือพอ
ครับ
Pandora เปิดกล่องนี้ปุ๊บก็จะมีมันมันเป็นศูนย์รวมของความทุกข์ของมนุษย์หมดเลย
อืม
โรคภัยไข้เจ็บเออแผ่นดินไหว ภัยวิบัติอะไรเงี้ยคือรวมหมดอยู่ในกล่องนี้เปิดมาก็คือเหมือนเขาจะบอกว่าเอ่อสิ่งที่มนุษย์เจอในวันนี้มันมาจากกล่องนี้แล้วมันมาจากความโลภความอยากรู้ของมนุษย์
อืม อา
อืมซึ่งสิ่งที่อาจารย์สอนในซีนเนี่ยมันก็เป็นลิงก์กับเก้าเก้าแต่ว่าความเป็นกล่อง Pandora Box นั้นว่ามันมันมีความเป็นรูปธรรมเขาพูดถึงกล่องมันจับต้องได้เนาะแต่ว่าเน้นว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันมันมีสิ่งที่เรียกว่า
อืม อืม
forbidden knowledge มันคือความรู้ต้องห้ามที่ มนุษย์ห้ามไปรู้อ่ะ แล้วถ้ารู้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอ่ะ
อืม
เออมันมีบางอย่างที่เราไม่รู้เราก็ดีอยู่แล้วอ่ะแต่พอรู้ปุ๊บคือชิบหายเลย
อา
อย่างอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นแฟรงเกนสไตน์อย่างเงี้ย การทดลองกับการให้ศพคนอ่ะมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็เกิด
อา ครับ
วิวิบัติอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบมันมาคอยฆ่าคนอะไรเงี้ยหรือถ้าจะใกล้ความจริงหน่อยคือออปเพนไฮเมอร์
อืม อา
มนุษย์คนหนึ่งที่มีความรู้ฟิสิกส์มากๆมากๆอ่ะจนเขาสามารถสร้างระเบิดปรมาณูได้อ่ะมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเนี้ยมันมีคำเรียกก็คือ
อืม
forbidden knowledge ที่รู้ปุ๊บเปลี่ยนแปลงปั๊บเลยแล้วในคิดว่าเก้าเก้าอ่ะมันก็คือ forbidden knowledge โทรปุ๊บขออะไรก็ได้แค่นี้ก็ดึงแล้ว
เออ
เออแค่นี้ก็ดึงแล้วมันจะมีซีนในเรื่องที่แบบเฮ้ยโทรแล้วขอได้จริงเหรออะไรเงี้ย
ครับ เฮ้ยเออจริงครับสมมุติถ้าเปรียบเทียบว่าการที่คุณรู้ว่าโทรเบอร์เก้าเก้าเก้าแล้วขออะไรก็ได้ถ้าเทียบเคียงกับหนังอีกอีกฝั่งหนึ่งที่คนอาจจะไม่เคยเชื่อมโยงนี่อย่างตอนที่
เออโผล่มา อ่า
Oppenheimer รู้สูตรของการเปลี่ยน
เออ
สิ่งนี้ให้เป็นระเบิดปรมาณูอะ ประโยคที่มาเหมือนกันเลยก็คือบัดนี้ข้าคือความตาย
เออ
เออ
รู้ปุ๊บเปลี่ยนเลยรู้ปุ๊บคือโลกเปลี่ยนคือเขาไม่มีทางที่รู้ปุ๊บแล้วเขาจะหยุดอ่ะ
โอ้โฮ เฮ้ยผมชอบการวิเคราะห์ในส่วนนี้ว่ามันทำให้มันมีความนุ่มลึก
เออใช่ เออ
ของตัวคำว่า Pandora งดงามมาก
แล้วเหมือนเก้าเก้าเงี้ยคนไม่รู้ก็ก็คือไม่มีแต่พอรู้ปุ๊บมีเลย
ครับ ใช่
เข้ามาในชีวิตแล้ว
ใช่
แล้วมันก็จะไปทำงานกับความโลภของคนให้ ให้อยาก
แล้ววิธีการที่เป็นเหมือนเขาเรียกว่าตัวเร่งปฏิกิริยาของสิ่งเหล่านี้ก็คือ อย่าโทรนะ
เออ อย่าโดนะ <chuckles> อย่าโด
อย่านะ อย่าทำนะ อย่าง Pandora เนี่ย ถ้าเทพบอกว่าเอ้ยเปิดเลย เปิดเลยหนู ไม่อยากอะหมดละหมด
เออ
motivate ในการอยากจะทำแล้ว
เออ
แสดงว่าถ้าหากเราอยากจะให้ใครสักคนหนึ่งไปทำงานบ้านเนี่ย อย่าล้างจานนะ อย่า
<chuckles> อย่า ทำไมวะ ทำไมกูล้างไม่ได้วะ <chuckles> ลองไปล้างดูซิ อะไรเงี้ย อะไรเงี้ย เฮ้ย เพราะมันมีความปรัชญาอยู่นะ
<laughs> เออว่ะ
จริง ๆ นะมันมีความปรัชญาอยู่นะอะไรแบบเนี้ย
เออครับ เออ จริงนะลึกนะคราวนี้ครับคราวนี้ความอยากรู้หรือความทะเยอทะยานเนี่ยเรามักจะถูกสอนว่าอย่าไปอยากรู้มากอย่าไปทะเยอทะยานจนฝืนใฝ่เกินตัวเดี๋ยวมันจะเป็นภัย
อืม ใช่ อืม
เอาแค่ part ของความอยากรู้เนี่ยเน้นมองว่ามันนำไปสู่ part ของการพัฒนาหรืออันตรายมากกัน
จริง มัน มัน สอง มุมนะพี่ เน้นรู้สึกว่าโลกมันขับเคลื่อนมาด้วยความอยากรู้อะ ไม่งั้นเราไม่มาถึงทุกวันเนี้ย เพราะมัน มันต้องมีใครสักคนอยากรู้ในเรื่องเนี้ย แล้วก็ต้องไปให้ได้ จนมันเกิดผลลัพธ์อะไรบางอย่าง แต่ระหว่างทางมันก็อาจจะมีคนที่สูญเสียไปด้วยอะ
อืม เป็น ราคาที่ต้องจ่ายในแง่ของ
เออ มันถูกขับเคลื่อนมาด้วยความอยากรู้อะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามนุษย์รู้สึกว่าพอใจแล้วในสิ่งตรงเนี้ย มันก็จะหยุด
วันนี้เราน่าจะนั่งเล่นผนังถ้ำกันอยู่เราจะต้องคุยกันผ่านการเขียนผนังถ้ำ
เออ มัน เออ ใช่ นึกว่ามัน มันถูกขับเคลื่อน
จริงคือ
ด้วยอะไรบางอย่างที่เขาถูกวางมาแล้วว่า ดี เอ็น เอ มนุษย์ต้องอยากรู้อะเออ
จริงคือผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ขับผลักดันให้เรามาถึงตรงนี้คือความทะเยอทะยานและความความเขา curiosity อ่ะคือความใคร่รู้อ่ะ
อาเออ
แต่สุดท้ายปลายทางคือในบางครั้งเราไม่รู้ว่าความอยากรู้เราจะนำพาเราไปเจออะไรนะ
ใช่
แต่ในสิ่งหนึ่งที่ผมจะเจออยู่เสมอคือสังเกตว่าอย่าง Pandora Box เนี่ยคนที่ใส่ของเข้ามาใน Pandora Box จริงๆคือคือเหล่าเทพเจ้าจริงๆคือกลุ่มผู้มีอำนาจ
อืม
ที่รู้อยู่แล้วว่า Pandora จะทำอย่างนี้
จะต้องเปิด
ต้องเปิดอยู่แล้ว
เออ
แล้วก็แค่ถ้าเขาใส่คือจริงๆมันคือการที่เทพเจ้าอยากจะใส่สิ่งนี้มาเพราะรู้สึกมนุษย์เราแบบอยากจะหาอะไร control หน่อยพอเริ่มแข็งแกร่งก็เริ่มท้าทาย
เออ เริ่มท้าทาย
ตอนแรกกำพร้าหลังๆมากำแหงเงี้ยก็เลย
เออ ใช่
ใส่เข้าไปซึ่งผมรู้สึกว่าประโยคเหล่านี้ในแง่หนึ่งความสงสัยหรือการพยายามจะกดเนี่ยในฐานะที่ของเราที่เป็นมนุษย์ การตั้งคำถามคือหนึ่งสิ่งที่สำคัญเสมอนะเพราะไม่อย่างนั้น
อืออืม
เราเอ้ยอย่ารู้แค่นี้พอแล้วแล้ว
เออ
คำถามคือทำไมถึงอยากให้เรารู้แค่นี้ล่ะ
ใช่ มันต้องมีคนอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องมีคนที่เกิดมาเป็น leader แล้วนำไปข้างหน้ากับคนที่ supporter ที่คอย support คนที่เป็น
อืม
leader อีกที มัน มันเป็นระบบ system ของโลก
เออน่าสนใจ
มัน มันไปไกลนะ <chuckles> แต่ผมชอบอะไรแบบนี้นะผมชอบแบบนี้
เออนะกลับมาที่กลับมาที่กลับผมชอบอะผมชอบรู้สึกว่าพอเรามาวิเคราะห์จริงๆหนังเรื่องนึงมันนี่นี่ยังซีนแรกอยู่นะฮะตัวฉีเนี่ยเขาเล่ามาตั้งแต่แรกเลยผ่านสัญญาต่างๆพวงกุญแจรถ
อืม อืมห้องนอน
ฉีมีพวงกุญแจรถ
<chuckles> เออ
ว่า
ทุกอย่างคือ Ferrari Man
Ferrari Man เขาก็โทรและเขาเป็นคนเดียวที่โทรติด
อืม
ทำให้เราได้รู้อีกหนึ่งกฎของเก้าเก้าเก้าคือเฉพาะคนที่โทรเท่านั้น
ใช่ จะได้ยิน
จะได้ยินเสียง
เพราะว่าฉากนั้นคือส่งต่อแหละ
ครับ
ไม่เห็นได้ยิน ไม่เห็นได้ยิน มัน อันนี้มัน มัน มัน มันเกินความเป็นจริงไปแล้ว มันมีความเหนือธรรมชาติเข้ามาใส่ เพราะด้วยความจริงคือเราต่อสายใคร ทุกคนก็ต้องได้ยิน
เออ ก็ได้ยินเหมือนกัน
เออ
เปิดสักผมอยากรู้มากเลย ถ้าแก้บั๊กถ้าทุกวันนี้ฉีโทรติดอะถ้าฉีเปิด speakerphone อะ
นั่นแหละ ผมกำลังจะถามอยู่ <chuckles> เออ
เออ
เปิด speaker ก็น่าจะ ก็น่าจะทุกคนไม่ได้ยิน ในว่านะ
อ๋อถ้าฉีได้ยินคนเดียว
เออ จะได้ยิน
แล้วหนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจคือตอนแรกเราคุยกันว่าแต่ละคนมีปมมีความต้องการที่แตกต่างกัน
อืม
อย่างฉีเขาต้องการอะไรฮะ
มูลค่าของวัตถุ มัน มันไม่ได้อยู่ในปัจจัยสี่ของมนุษย์อะ แต่มันเป็นความ
ครับ
need ส่วนตัว
อ่า
เออ ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะที่ฉีอยากจะใฝ่ฝัน บางคนมีวัตถุเป็นที่ตั้งเพื่อเอาตัวเองอยู่ตรงนั้น มันไม่ผิด แต่ว่า เก้าเก้า คือ shortcut อะ
และในตอนนั้นฉีที่เป็นคนเดียวได้คุยกับเก้าเก้าเนสบอกว่าจริงๆแล้วเก้าเก้าเก้าเป็นเสียงที่มีตัวตนอยู่จริงๆคือใครครับ
อืม พี่ยกเยก ฮัลโหล <chuckles> แล้วเสียงเขาใหญ่มากเลยนะ
พี่เชนยิน จริง
ฮัลโหล เสียงน่ากลัวมากอะ
น่ากลัวครับ
เออ
น่ากลัวแล้วพอฉีขอเสร็จปุ๊บก็แบบโอเคจบผ่านไป
อืม
ตัดภาพมาอันนี้มันคือความนุ่มลึกอย่างหนึ่งของการเล่าของภาพยนตร์เรื่องนี้ตื่นเช้ามาเฟอร์รี่จอดอยู่หน้าบ้านเลยฮะ
เออ <chuckles> อันนี้ปั่นอยู่ <chuckles> เออ
เออไม่ไงนะสินะเมย์
กินนมไหม เฟอร์รารี่มาจอดเงี้ย
เออ
แล้วก็ไปเอาลิ้นเลียโลโก้ <chuckles> แล้วเป็นสีดำ
เออ
เออ เป็นสีดำแล้วก็แบบก็มีเจ้าของตัวจริงมาแล้วก็ใส่
เออ
เออมึงอยากจะ
เออ
คนอย่างมึงอะไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย
จริงๆซีนนี้มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการวางปมของหนังเรื่องนี้ไหมอย่างการใส่ซีนนี้เข้ามาเพราะถ้าหากโทรปุ๊บเฟอร์รารี่อยู่หน้าบ้านเหมือนที่เนสเกริ่นไว้ตอนแรกว่า
อืม
ถ้าหนังมันดูไม่สมเหตุสมผลเช่นแบบแล้วเฟอร์รารี่มาอย่างไงอยู่ดีมันปิ้งขึ้นมาอย่างนี้มันก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ดึงดูดอะไรเรา
ถ้าในทางภาพยนตร์มันเรียกว่า misdirection ครับ คือการสับหลอกอะ
ก็คือ อืม
เออ ซึ่งมันมันก็จะเข้าไปแทรกซึมอยู่ในฉากการตายเลยนะ แบบหลอกว่าจะเป็นอย่างนี้ แต่จริงๆคือตายแบบ จริงๆมันมันมันควรจะมีทุกๆซีนอะ misdirection แต่บางทีมันจะมี
ครับ
mis ใน misdirection อีกทีหนึ่ง หลอกว่าจะไม่ใช่อย่างนี้ ตบกลับมาแล้วสรุปตบกลับมาอีกรอบหนึ่งคือก็ไอ้นี่แหละที่มันคิดอะ
อ่า
เออ อะไรเงี้ย
เพราะอย่างในซีนนี้นะตอนแรกหลังจากฉีเขาโดนทำร้ายเสร็จปุ๊บเขาก็เดินไปกับซันนะแล้วก็เล่าให้ฟังเนี่ยเนี่ยนะเนี่ยโอ้โหจะไปบอกเนี่ยโทรไปตอนแรกเห็นเฟอร์รารี่นั่นนี่กัน
อืม เออเฟอร์รารี่
แล้วฉีก็พยายามแย่งโทรศัพท์ตัวฉีก็เหมือนยื้อกัน
เออ
ซันปื๊ดเข้าไป
ผลักเข้าไป <chuckles> เออ
ฉีพวดพลาด ปราดเข้าไปเป็นผู้โชคดี
เออ เฉย
ได้รางวัลอะไรนะตอนนั้น
เออ เฟอร์รารี่สีเหลือง
เฟอร์รารี่
แล้วเขาเลือกสีด้วยว่า ไอ้เฟอร์รารี่ตัวหลอกสีดำกับสิ่งที่ฉี่ได้สีเหลือง เขาก็จงใจนะ สี
ยังไงฮะ
เรื่องของสี คือสีดำมัน มันไม่ควรจะอยู่ในแก๊งเนี้ย ความเป็นแก๊งนี้มันต้องสีฉูดฉาดอะ
อ๋อ
เออ แล้วก็ไปบวกกับความเป็น rainbow อะ ควบคุมทุกคนไหม
เฮ้ย
ไม่รู้อันนี้ อันนี้เด้งขึ้นมาเอง เขาอาจจะแบบ rainbow อะ
พี่มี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 มุมนี้ได้
เออ แต่ละคนมันมีเหลือง มีแดง มีฟ้า ไม่รู้ดินะว่ามันเขาวางไว้หมดแล้วอะ
คือในตอนนั้นครับฉีเขาได้รางวัลก็คือเป็นผู้โชคดีที่เข้าห้างเป็นคนที่หนึ่งล้าน
เออเออนี่แอบสงสัยว่ามีมันมีจริงไหมแบบนับคนเข้าห้างแต่แต่ว่ายุคนั้นชิงโชค
ผมเคยส่งฝา
เออ
พวกฝาน้ำดื่มนั่นนี่ที่เขาโยนว่าเจ้ชิงโชค
เออ
คุณได้เคยส่งไหม
น้าผมเคยส่งแล้วก็เป็นเบาหวาน
อุ้ยตายแล้ว <chuckles> โอ้โห
กินแบบ ก็ซื้อมา
อ๋อไม่รวบรวมมันนี่อ๋อบริโภคโอเค
<chuckles> ต้องบริโภคอ่ะ เออต้องบริโภคแต่บางคนซื้อมาแล้วบริจาคแล้วฝาไว้
อ่าโอเคก็เป็น
เอออย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่จะมียุคที่แบบซองกองกองกัน <chuckles>
มาโยนเข้าเครื่องเป่าลม
โปรยโปรย <chuckles> แล้วก็ของกู้อยู่ไหน
เออโอ้โหเศร้าคราวนี้หลังจากที่ฉีได้เฟอร์รารี่ทีแรกก็ยังไม่
<chuckles> เอออะไรเงี้ย
ไม่เชื่อว่าตัวเองได้มาเพราะเก้าเก้าเก้าเขาเชื่อว่าเป็นความโชคดีของตัวเอง
อืม
และหนึ่งในสิ่งที่เนสบอกว่าโอ้โหพอเขาได้มาแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเลย
อืม
เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยจากเดิมก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่โตมาด้วยกันสนุกไปด้วยกัน
เออใช่ใช่ พฤติกรรมคนเนอะอันเนี้ย
มันสะท้อนมาไงคุณเจษผมมองว่า
มันเหมือนคนที่รวยรวยเร็วอะไม่ไม่ไล่ step อะ แบบผ่านความยากลำบากมาเพื่อได้สิ่งนี้อะไรเงี้ย
ก้าวข้ามป้าบก็อย่างเงี้ย
เออเหมือนข้ามปูกไปแล้วแบบโอ้โห
นะครับ
อยู่สูงทุกคน
อืม
เออแล้วก็พาเพื่อนพาเพื่อนไปซิ่งใช่ไหม
เออ
เออพาเพื่อนไปซิ่งแล้วก็พาเพื่อนเกือบตายอ่ะ
เออ
จนเพื่อนก็ไม่เอาละประโยคที่ไม่น่าจะพูดกับเพื่อนก็แบบใครไม่อยากไปก็ก็ลงไปเดินกลับเองอะไรเงี้ยมันนึกว่ามันมันน่าจะสื่อถึงมูลค่าของทรัพย์สินหรือว่าอะไรบางอย่างความโลภของมนุษย์อ่ะมันสามารถทำให้คนคนหนึ่งมองความสัมพันธ์รอบตัวเปลี่ยน ไปได้เลยอ่ะ
โอ้นี่จริงครับ
เออจากเนื้อว่าฉี่ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นคนประนีประนอมรักเพื่อน
นี่จริง อืม
แต่พอได้สิ่งของนี้มาแล้วเหมือนแบบทุกอย่างบนโลกคือสิ่งนี้
เฟอร์รารี่เขาคือทุกอย่างเลย
เออทั้งห้องนอนทั้งพวงกุญแจที่เขาใฝ่ฝันไว้มันก็เลยทำให้เขา
อืม
ภาพดับกับคนรอบตัวจนเห็นสิ่งนี้สิ่งเดียว
อ่า
เออ
และคราวนี้ก็ไปสู่หนึ่งในเงื่อนไขข้อต่อไปคือหลังจากที่คุณ ได้ของที่คุณต้องการแล้วต่อให้คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่ามันมาจากไหนก็ตาม
อืม
จะมีสายปริศนาที่โทรเข้ามา
อืมโทรมา
แล้ว
confirm
แล้วไม่ได้ถามว่าเอออันนี้มีพัสดุตกค้างไหมแต่จะถามว่า
เออ ได้รับของแล้วใช่ไหมครับเออโทรโทรมาสายตาคนได้ของก็เปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
เหมือนกำลังโดนทวงเขาไม่ได้บอกตรงๆนะ
ครับ
เออแต่เหมือนเขาแบบถ้าถ้าได้เราต้องแลกอะไรบางอย่างซึ่งก็เอาเฟอร์รี่ไปซิ่งไปเฉี่ยวรถสิบล้อ
เออ อ่า
แล้วรถสิบล้อนี่ก็อะไรมีกล่องแม่แมงป่องแล้วก็เฉี่ยวแล้วก็ตกลงมา
ครับ
แมงป่องก็เกลื่อนกลาดข้างรถ
มา
แล้วก็ไปจุดไฟไล่แมงป่องแล้วน้ำมันก็รั่ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมจากการเฉี่ยวแล้วขับต่อไป
อืม
แล้วน้ำมันก็ลากไปอะไรเงี้ย
อืม
นี่นี่คือเป็นเป็น misdirection แรกที่เขาสร้างมาแล้ว
อา
ไฟน่าจะวิ่งไปตามท่อน้ำมันแล้วรถระเบิดนี่คือภาพที่คนดูคิด
ครับ อืม
คาดการณ์
อืม
แล้วก็ไปเข้าไปในลานล้างรถใช่ไหมเข้าไป
ครับ อัตโนมัติ
ปรับปรุงอยู่
คือเหมือนป้ายมันหล่นมั้งผมจำไม่ป้ายคือเขาไม่เห็นป้ายเขาแล้วเขาก็ขับเข้าไปนะครับ
เออป้ายมันหล่น ป้ายเหล็กมันหล่น แล้วมีความเจ็บปวดแรกก็คือแบบไอ้ไอ้ลานล้างรถอ่ะมันมาขูดสีเฟอร์รี่อ่ะ
เออใช่โอ้โฮ
รู้สึกว่าโอ้ย อันนี้ยังไม่เข้าคนคนตายนะรู้สึกว่าสีเฟอร์รี่อะไรเงี้ยเออมันเรื่องความเจ็บปวดตรงนี้อยู่
ครับ <chuckles> เออ
รถแพงรถในฝันอะไรเงี้ยโดนกรีดกุญแจ
ครูดเลย
เออแล้วเสียงก็แบบโอ้โห
เหมือนเครื่องปั่นมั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 นมีมันมันเสียอะแล้วมันปกติมันควรจะเป็นไอ้ตัว
เออมันเสีย
ตัวผ้านุ่มๆ หรือตัวขัดเบาๆ
เออ
อันนี้แบบ โอ้ยเราจึงใจเสียเลยขนาดเราไม่ใช่เฟอร์รารี่
<chuckles> ใช่
โอ้โหฉี
เออผมก็มีปมเรื่องนี้เหมือนกันไม่ไม่กล้าเข้าร้าน เพราะกลัวแบบเครื่องมันปัดรถไม่รู้เหมือนกัน
จากเรื่องนี้เลยใช่ไหม
ระบบมันเป็นยังไงไม่ไม่เคยเข้าเหมือนกัน
จริงๆซีนของเครื่องล้างรถอัตโนมัตินี่อยู่ในหนังสยองขวัญหลายเรื่องมากนะ
เอออยู่เยอะ
เยอะมากเยอะมากเพราะอะไรเพราะมันอาจจะเป็นที่แคบ
ใช่เนื่องว่ามันหนีไม่ได้อะ
แล้วคุณเข้าไปเออมันออกมาไม่ได้
เออก็ออกมาก็เป็นแบบฉี่นี่ไง
เออเป็นยังไงฮะตอนนั้น
<chuckles> ก็ออกมาแมงป่องอยู่ในรถใช่ไหมเปิดประตูออกมาก็แบบเว้ยเว้ยเว้ย
อ่าเป็นหมดอยู่แล้ว อืม
มาเรียบร้อยโดนใบพัด
อ่า
ปาด ซึ่งน้ำมันก็ไม่ถูกเล่าอีกเลย
ไม่เกี่ยวเลย
เออเป็น miselection ใช่
ก็จบอยู่แค่นั้น เออแต่นี่เป็นเสน่ห์หนึ่งเพราะเวลาเราดูอย่างพวกหนังแนวแนวนี้
ครับ
มันจะมีการหลอกและจะทำให้คนดูอย่างเราลุ้นตามไปด้วยว่า
อืม
เขาจะตายเพราะอะไร
อืม
สาเหตุอะไรกันแน่อย่างมีซีนหนึ่งผมยกตัวอย่างอย่าง Final Destination ซีนที่เป็นเล่นยิมนาสติกอ่ะ
อ๋อ
ผมจำได้ซีนนั้นผมดูในโรง
อ่า
ดูในโรงหนังแล้วแบบผมลุ้นมาตลอด
ผู้หญิง
ใช่คุณผู้หญิงที่เหวี่ยงว้าวจนสุดท้ายจนช็อตซีนที่เขาเสียชีวิตอ่ะผม
เออ
feel ฮะ
<chuckles> เออที่เหลือคือแม่งคือหลอกหมดเลยอะแป้งเปิ้งตะปูใช่ไหม
โอ้โหข้ามไป
โอ้โห
ไฟไฟจะดูด
เออใครจะดูดทุกอย่างเอาหมด
ตอนนี้จริงๆคอนเซ็ปต์เขาจะเริ่มปูมาตั้งแต่แรกแล้วแหละแต่เราจะได้ความมั่นใจแล้วว่าเบอร์เก้าเก้าฟังก์ชันของเขาคือเราโทรไป
อืม อืม
ขออะไรก็ได้แต่มันต้องแลกด้วยชีวิต
ชีวิต
คำขอของมีนา
อืม
รับบทบาทโดยคุณพอลล่าเทเลอร์และตอนที่เธอขอเธอเลยขอว่า
ชื่อเสียง
ขอให้มีชื่อเสียงขอให้ได้เป็น วี เจ
เออเนยว่าน่าจะใช้คำว่าชื่อเสียง
ชื่อเสียง
คนรู้จักเยอะอะไรเงี้ยเขากำลังแตก category ของสิ่งที่เก้าเก้าให้ได้อะ
ถ้ายุคนี้หลายๆคนอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์นั่นนี่ยุคนั้นคือวัยรุ่นต้องเป็น
อืม
วี เจ
เออ อันนี้ผมไม่ทันนะ แต่ผมได้ได้รับความสนุกผ่านการดู จะมี V วี เจ ใช่ไหม Channel V
ชนะวีชนะวี
แล้ว Channel V ก็มีเยอะหลายประเทศมาก
มีเยอะมากครับ
เออ มีมีเยอะมาก แล้วก็คนดำเนินรายการที่เป็น วี เจ ก็สนุกจริงๆ เออ เขาก็จะแบบไปไปสัมภาษณ์นักร้องศิลปินอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีการชวนคุยเหมือนเหมือน
อืม
talk กันแบบ
ใช่
ไม่ไม่มีความซีเรียสเลยอะมันวัยรุ่นมัน
ไม่มี
teen สุดๆอะ
คือถ้าเปรียบเทียบยุคนี้เราอาจจะคุ้นชินเพราะมันมี vlog มันมีแบบ
เออเออ
รายการที่แบบ feel เนี้ยเยอะมากแต่
เออ mood mood วี เจ ตอนนั้นมันมันเหมือนยุคนี้ไหมพี่
ใช่ครับ
มันเหมือนกันเลยเหรอ
นี่ที่เราคุยคือมันเป็นลักษณะของการที่อ่ะไอดอล teen idol ในตอนนั้นก็จะมี
อ่า
character เนาะแต่งตัวนั่นนี่แล้วก็จะมีการทำผมไปคุยกับศิลปินนักแสดงหรือไปทำกิจกรรมที่เรารู้สึกโอ้โหมัน
อ่าอ่าใช่ใช่
cool มากสมัยก่อนอะไรเงี้ยต้องเท้าความนึงว่ารายการทีวีสมัยก่อนมันจะมีความจริงจัง
อืม อืม
การสัมภาษณ์มันก็จะเป็นสัมภาษณ์แบบ ผู้ใหญ่นั่นนี่นั่งแต่พอ วี เจ ปุ๊บมันจะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้เทรนด์ยุคนี้เขากำลังฮิตอะไรกันแล้วอ่ะบางคนบอกว่าถ้าฉีมีรถ
อืม
Ferrari คือ success
อืม
แต่ถ้าเป็นมีนาเป็น วี เจมีชื่อเสียงโด่งดังคนรู้จักได้รับการยอมรับ
มีชื่อเสียง อืม อืม
คือ success
ถือว่าได้แล้วในในกฎของเก้าเก้า
ถือว่าได้แล้ว แล้วตอนนั้นเขาโทรขอ
อืม โทรขอ
แล้วสิ่งที่เธอได้เธอได้ไหม
ได้จริง ก็เหมือนประกาศประกาศชื่อปะแล้วมีนาก็ได้
อา อา
แล้วก็ไปฉลองบนเรืออ่ะแล้วก็ถึงโซนที่เก้าเก้าต้องแลกละ
ครับ
เออ ก็คือเขาขึ้นไปบนเรือ
ครับ
แล้วก็เพื่อนโทรมา แล้วบนเรือปาร์ตี้ก็เสียงดังมากแล้วก็ไม่ได้ยินไม่ยินเนี่ยอ่ะก็ปลีกปลีกตัวเองออกไป
เออ อืม
ไปห้องน้ำบริเวณเครื่องเรือ เออไปห้องน้ำแล้วคุย
อืม
แล้วก็โดนล็อกห้องน้ำล็อกชั้นวางในห้องน้ำก็มีใบมีด เห็นเห็นละจะถูกถ่ายไว้ตั้งแต่เข้าห้องน้ำเลยไอ้ไอ้ไอ้ใบมีดหรือว่าสิ่งของอะไรพวกเนี้ยอันนี้อันนี้ขอไว้หนึ่ง
ครับ
มันมันเรียกว่า Chekhov gun นะพี่
คือครับ
มันคือมันคือหลักการของปืนของเชคอฟในทิศทางภาพยนตร์ เมื่อไหร่ที่มีสิ่งของให้ถูกเล่าในฉากแรกอ่ะมันจะถูกมาใช้ในฉากหลัง
เป็นทฤษฎีเลยเปล่าครับ
เออเป็นทฤษฎีที่มีปืนอยู่ในห้องทำงานของพ่อ แล้วปืนในห้องทำงานของพ่อมันจะถูกใช้ตอนหลัง
โอ
มันจะไม่ใช่แบบว่าจู่ๆอุ้ยกูเจอปืนในห้องทำงานพ่อเอามายิงเงี้ย
้
คนดูจะแบบอ้าวแล้วปืนมาจากไหนวะไอ้ใบมีดเนี่ยก็คือเชคอฟกันที่
Chekhov gun ใช่ไหมใช่ไหม
เออจะไปหามันเป็น theory อย่างหนึ่งที่ใบมีดมันถูกเห็นนะตั้งแต่มา
โอ้ เฮ้ย คือ feel ประมาณว่าเมื่อเราเห็นสิ่งนี้ในทีแรก
อืม
เราจะไม่ได้คิดถึงภัยอันตรายหรืออะไรของมัน
ไม่มีอะไร เออ
จนกระทั่งมันกลับมาในจุดที่เวลาที่เหมาะสม จังหวะที่มันได้
เออ
เราจะรู้สึกเลยโอ้เราเห็นสิ่งนี้มาโดยตลอดอย่างนี้เปล่าครับ
มันอาจจะไม่โดยตลอดครับ แต่เหมือนเขาบางทีอาจจะไม่ได้ตรงใจเล่านะ อย่างเช่นนึกซีนแบบว่า กล้องอยู่ข้างโต๊ะทำงาน แล้วมีไม้ไม้เบสบอลวาง แล้วตัวละครทุกตัวก็เปิดประตูเข้ามา เราอาจจะไม่เห็นไม้เบสบอล แต่เห็นลางๆว่าอ๋อมีอะไรบางอย่างวางอยู่อะไรเงี้ย เออ แล้วพอไปฉากหลังไอ้พวกนี้นัวๆกันอ่ะ มีคนหยิบไม้เบสบอลขึ้นมา เป็นตัวเปลี่ยนเรื่องอะไรเงี้ย ก็จะอ๋อ ไม้เบสบอลนี้มันถูกวางไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
เราก็จะเห็นที่มาที่ไปไม่ใช่อยู่ดีไม้เบสบอลโผล่ขึ้นมาเหมือนไม้เบสบอลถูกเล่ามาตั้งแต่แรก
ใช่ที่มาที่ไป เออแบบ เออ
มีดโกนนี้ก็เหมือนกัน
ใช่
และในซีนนี้มีดโกนนี้มันมันมาผมจำได้ใน
ก็มีนาโดนขังในห้องน้ำใช่ไหมแล้วเหมือนท่อน้ำมันก็แตก แล้วน้ำมันก็ท่วม
ครับ
ท่วมในห้องน้ำอะอยู่ในบล็อกนั้น
ครับ
เออ แล้วพอท่วมปุ๊บ มันก็จะมีกระแสน้ำจากท่อน้ำที่มันนี่มา แล้วก็ใบมีดที่มันวางอยู่ที่ชั้นหน้ากระจกมันก็บาดชึบชึบชึบก็มีมีความครีเอทีฟมาหนึ่งนะ
อืม
ชอบชอบความครีเอทีฟ
โอ้ในยุคนั้นนะครับจริงว่าเราเราคุยถึงหนังยุคสองพันนะ
เออ ได้ถึงถึงตัวถึงตัวจริง
เออ ใช่
แล้วก็ไปหนีตรงช่องพัดลมใช่ไหมระบายอากาศพัดลม
เออ
หนีไปแล้วก็ไปเจอเครื่องเรือตะขอเกี่ยว ซึ่งเมื่อกี้ก็คือ misdirection
อา
ไอ้พวกใบมีดไม่ตายจากใบมีด
ครับ
แต่มีความแบบ เวลาโดนเราโดนมีดบาดมันจะมันมันมันไม่ใช่ความเจ็บที่มันแบบเออมันมีความปวดปวดเนี่ยชึบชึบชึบ
คือ ผมเป็นคนหนึ่งที่ในซีนหนังที่มีการฆ่าแบบฆ่าเลยอะเรารู้สึกว่าโอเค
อืม
ประมาณหนึ่ง
อืม
อาจจะมีความรู้สึกกลัวนั่นนี่ แต่อาจมียกตัวอย่างซีนหนึ่งเลย เป็นซีนที่ผมทุกวันนี้ยังขนลุกอยู่ ซอ ไม่แน่ใจภาคสองไหม
อ่า
ที่เป็นบ่อเข็มอ่ะ
เข็ม อ่า
ถือว่าทุกคนคือ
เออ เราหาเข็ม
คือจังหวะวู้ลงไปผมแบบคือผมรู้สึกว่าการตายกับความทรมานผมกลัวความทรมานมากผมรู้สึกมันทรมาน
เออใช่นี่ก็รู้สึกงั้น
อย่างซีนใบมีดโกนอะชิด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 เรารู้สึกว่าโอ้โหมัน
เออ
มันเจ็บอะ
มัน มันบาด
แล้วเป็นซีนที่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะทำงานกับคนที่ดูแบบเหมือนที่เนทบอกเมื่อกี้ว่าเราพอจะรู้ว่าเวลามีดบาดมันเจ็บ
อืม มันประมาณไหน เรา เรามองเรื่องความสวยของเขาได้ไหม
ครับ
เสียโฉม
อ๋อโอเค
อะไรทำร่างกาย
ครับเออใช่
ไม่ ไม่ไม่รู้นะเพราะเขาพยายามที่จะทำอะไรกับร่างกายมันเต็มหมดเลย
เออ
นึก นึกดูถ้า ถ้ามีนารอดมา แล้วเป็น วี เจ อะ ก็จะแผลเป็น
ความฝันเขาก็จะพังเหมือนกัน
เออ นึกว่ามีส่วนนะ
เออมันจะเล่นกับมัน
เหมือนที่เขาวาง
ถ้านี่ย้อนกลับไปผมเพิ่งที่คุณเนสพูดเมื่อกี้กลับไปที่ฉี่รถโดนขูดอ่ะ
อืม เออ
เออ
กระทำกับความเจ็บปวดของจิตใจ
แสดงว่าเก้าเก้าเก้านี่โรคจิตเอาเรื่องนะเหมือนเขาจะเขาจะไม่คุณตายในทันที
เออ เออ เขามีความแยบยลและวางแผนประมาณหนึ่งอะ นึกว่าในการดีไซน์ของเขานะ
ผมได้ไอเดียนึงแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันตอนท้ายผมรู้แล้วว่าถ้าผมขอเก้าเก้าเก้าเขาจะทำให้ผมทรมานยังไง
เออ เออ <chuckles>
ไม่ครับคุณเนสคิดว่าเรนโบว์คืออะไร
คือแนนโน
ใช่
เนี่ยตัวละครอะไรแบบเนี้ยเด็กใหม่อะ
เออ
มันมีความแบบเออ
เออ
ที่คุมคุมอะไรทุกอย่าง คุมทุกคนอยู่แบบเนียนๆ
ใช่
แล้วแล้วในสังคมเราก็จะมีคนแบบเนี้ย
เป็น
ที่คอยจิตวิทยา
manipulate
ใช่ แอบควบคุมอะไรบางอย่าง
โอ้โห
ซึ่งก็ก็เขาก็ <chuckles> มีความฉลาดในการใช้วาทศิลป์
คุณเนสคิดว่าเรนโบว์เป็นเป็นมนุษย์ไหมอ่านยกตัวอย่างเช่นเรนโบว์คือเซลล์ เอ อี ของเก้าเก้าเก้าไหมหรือว่า
<chuckles>
เรนโบว์คือเก้าเก้าเก้าเลย
เออ อาจจะเป็นเซลล์เลยนะ
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรนโบว์เท่ากับเก้าเก้าเก้าอ่ะ คือสิ่งเหนือธรรมชาติแหละ ใช่ไหม
อืม
เรนโบว์เท่ากับเก้าเก้าเก้าเท่ากับสิ่งเหนือธรรมชาติ
อืม
สิ่งเหตุการณ์ที่มันเหนือธรรมชาติก็คืออย่างฉีโทรฉีได้ยินคนเดียว คนอื่นไม่ได้ยิน
อืม
นี่ก็เหนือธรรมชาติแหละ
อืม
เออ ไม่ ไม่ต้องนับซีนตาย นึกว่าซีนตายยังมีความเป็นจริงมากอีก
อ๋อใช่ใช่
มันมัน มันส่งต่อจนจนมันเกิดซีนนั้นแต่ว่าความเหนือธรรมชาติคือทุกคนไม่ได้ยินแต่ฉีได้ยินเนี่ย
ครับ อืม
นึกว่ามันเหนือธรรมชาติ
อา
เออหรือว่า
เออ
transition เสียงของเรนโบว์ไปสู่เก้าเก้าเสียงผู้ชาย มันก็มีความฉีกกันตั้งแต่แรกที่เขาไม่อยากให้คนดูจับได้อยู่ด้วย
เออจริงนะ
เออผู้ชายเสียงใหญ่ๆกับเรนโบว์น่ารักน่ารักปุ๊กกระปิ๊กเนี่ย มันดูจับยากมากอะที่จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าน่าจะน่าจะไม่ใช่ไม่ใช่คน
ถ้าผมเป็นซันผมจะขอให้เรนโบว์เป็นเซลล์เป็นผู้จัดการสาขาฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะ
<chuckles> เออ เออ เออ
ผมไม่สามารถรับได้จริงๆถ้าเรนโบว์แล้วแบบ นายได้สิ่งที่นายอยากได้แล้วใช่ไหม
เออ <chuckles>
ซัน
เออมีมากได้มากเลย
โอ้โห
เออ
ผมเมื่อกี้ที่เราคุยกันเมื่อกี้ผมมีอันนึงที่ผมคิดเล่นๆแล้วพอผมมานั่งคิดแล้วพอผมเห็นความซาดิสของเก้าเก้าเก้าผมรู้แล้วว่าผมจะไม่ขอทีแรกผมจะบอกว่าผมจะขอให้ผมอายุยืน
อ่าคลาสสิก
เก้าสิบปี
อันนี้คลาสสิก เออ ขออายุยืน
ผมมั่นใจเลยว่าเก้าเก้าเก้าจะทำให้ผมติดเตียงไปอีกเจ็ดสิบกว่าปีแน่นอน
อันนี้ confirm แล้ว มี มีการ์ดนางฟ้า <chuckles> กูจะไม่ตายแน่นอนเออ
ใช่ครับ ใช่คุณไม่ตาย
เออ
แต่คุณจะทรมาน
<chuckles>
แบบโอ้ แล้วแล้วผมว่ามันจะหมันผมแน่ๆ
เอ
feel แบบเออหมอเหรอเออปกติหัวหมอเหรอ
อ
อยู่ไปก่อน
เออ <chuckles>
เราต้องมีการเสียบท่อต่อเจาะดูดนั่นแต่ผมจะไม่ตายเนสเคยแบบมีแผนแบบคิดว่าจะแก้
ไม่ตายเออ
bug เก้าเก้าได้ไง
จริงๆ ถ้าจะคิดแบบเอาเป็น plot hole เลยอะขอให้มึงตาย
เออว่ะ
<chuckles> ขออะไรขอให้มึงล้มเหลว ขอให้มึงตาย
ขอให้ เก้าเก้าเก้า เป็น loser
เออ
ที่หลังจากนี้ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้
ไปตลอดชีวิต
ไม่มีคนโทรหาเออ
ไม่มีคนโทรหา
เออ
อยู่กับความโดดเดี่ยว
เออ เราเป็นเราเป็นฮีโร่ที่ปิดสวิตช์มันอะ
เออ
โลกก็จะกลับมา <chuckles>
เหมือนแบบ เหมือนเหมือนย้อนกลับอ่ะ เขียนเขียนโค้ดย้อนปุ๊บโป้ง
เออ เราเขียนว่า เก้าเก้า จบ มันเปิดใหม่ในชื่อ แปดแปด <chuckles> แม่งมาใหม่ <chuckles>
คุ้นชื่อนี้เหลือเกิน
เราเราก็ต้องบล็อกนะบล็อก
โอ
ห้ามตั้ง
้
แปดแปด ห้ามเกิดใหม่ ห้ามเปิดบริษัทใหม่ห้ามจดใหม่
เออ
<chuckles> เออ มันมันมันเป็น scary movie ได้อีกเรื่อง
เออมันมันโฆษณาด้วยนะ
<chuckles> ผมว่ามันนะเออ
แล้วพอมาเวอร์ชันนี้ผมเห็นมันยิง ad เต็มไปหมดเลย ใช่
<laughs>
เราได้เห็นถึงมิติที่มัน deep ลงไป เป็นหนังปรัชญาเรื่องหนึ่งนะเรื่องนี้
ใช่ ใช่หนังปรัชญาเรื่องนึง
ที่ไม่ใช่หนังปรัชญาปิ่นแก้วอ่ะหนังปรัชญาจริงๆเออ
<chuckles> เออ
เออโอเคก็เป็น
ผมรู้สึกว่าก็คนที่ดูคลิปเนี้ยน่าจะได้มุมมองกับหนังเรื่องนี้ใหม่ เปลี่ยนมุมมองเลย
จริงจริง
เออเพราะเราก็เพิ่งเปลี่ยนมุมมองหลังจากที่แบบเรามานั่งคุยกัน
จริงครับ คือผม
มุมมองเปลี่ยนเปลี่ยนเลย
วันเนี้ยผมกลับไปผมไปดูเนี่ย ผมจะมองแต่ละซีนใหม่จริง
อืม
คือมันจะ deep ลงไปจริงๆแต่ก่อนเราเราจะพยายามจะ hack ยังไงจะทำยังไงให้เราชนะนี่แต่สุดท้ายตอนนี้เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันย้อนกลับมาสะท้อนกลับมาที่เราในช่วงวัยที่โตขึ้นกว่ากว่าตัวละครในนี้จริง
อืม ใช่
ๆ